อันนี้ สวัสดีค่ะ เรามาเป็นคลิปลงเขากันดีกว่า เราดันเขามาเยอะแล้ว เราลงเขาบ้าง เห็น FC อยากดู FC บอกว่าถ่ายคลิปลงเขาด้วย ประมาณนั้น อ่ะ เราเอาคลิปลงเขามาฝากกันนะคะ คลิปนี้ มาดูว่า มาดูกันว่าเราลงเขาไปริ้วๆ เลย
เขาเกียร์ 8 ครับ ครับ ครับ
ครับ
អាណត្តិកនុយ
ครับ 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 ฉันว่า
ระบาลเลย
นี่ FC บอกถ่ายคลิปลงเขามาให้ดูหน่อยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ไป ตอนนี้ก็อยู่เกียร์ 8 นะคะ ลง ถ่ายคลิปลงอยู่เกียร์ 8 ไป ก็ไหลค่ะ ไหลไปเรื่อยๆ
ยายชิมยังไง ยายชิมยังไง ยาย
โอ้ย เหนื่อย หัวจะปวด
ยายมาเต้
หัวจะปวดกับช่างเอียว
ยายชิมก็จะมา อย่าลือเอาหน่อยนะ ลือเอา สนับมันไม่ใช่กัน ยายชิม ดู ถามว่าหมออยู่โรงพยาบาลไหน ไม่ตอบกับเรา ไม่คุยกับเราเลย โอ้
เราจะเข้าอุโมงค์ด้วยหรือเปล่าตรงนี้
เออ
นี่ไงเราเข้าอุโมงค์
โอเค โอเค ไม่คุยด้วยแล้ว ถ้างั้นเอา ไม่คุยแล้ว ถามเขา เขาไม่ตอบ ห้ามคุยเด้อ ห้ามถามพี่ด้วย
อุโมงค์นิดนึง ก็ยังไหลไปเรื่อยๆ นะคะ
รามคำแหง
8 เกียร์ 8
และพูดเสร็จก็ปิดไมค์ อี ไอ้ทาปะหมอปลอมไอ้หนู ไปก่อนเด้อ ตำนัดกนุย ใครจะไปไหน จ้าจ้าเดี๋ยวเจอกัน เอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่
ลง ลง โอ้ นี่เรากำลังจะไหลลง รถโล่งจัง รถโล่งถนนโล่ง
จะขาวได้บ่ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า น้องนัทบ๊ายบายจุย
ไม่เหงาแล้วค่ะ ช่างเอียว ช่างเอียวก็คุยตลอดทาง เอา โอ้ย นี่ ลงเขาระหว่างทางนี่มีสวน มีไร่สตรอเบอรี่นะคะ
แมนแมนแมน แมน
ให้เที่ยวชม
แมน แมนแมน ข่อยก็ FC น้องนัดคือกันนี่เอ้ยเพิ่นงามขนาดเลยน้องนัด บ่แม่นลอยแล้วบ่ ซื้ออะไรไหมวันนี้
ไม่ซื้อ
ฮะ ซื้ออะไรปะ
มา
เอาหมอเปิดกล้องเลยเหรอ เฮ้ย หมอจอแปดทำไมสวยแต่ว่าหมออู้ เปิดหมอคือสวยแต่ว่า
อ๋อ นี่ก็จะมีร้านขายของฝากนะคะ
เอา ก็เองบอกว่า
นี่ของฝากมีมะปรางมะไฟโอ
หนูก็บอก ว่าหมอจอแปด้เนาะเองก็มันสลังมือแต่จอแปดเลย อ๋อจอเจ็ดแล้ว ไอเราก็จงใจดูแต่หมอจอแปดจอแปดอย่างเดียวเนาะ
ก็
โอ
ลงอยู่ที่เกียร์8นะคะก็ยังมาเกียร์8อยู่นะคะ
้ย ไอ้ใจ
ใหญ่มาก
ที่รัก
ของฝากนะคะ ของฝากเตรียมจอดซื้อกลับบ้านนะคะ
ที่รักอยู่จอสี่แล้วแหละจ้า
ฝากที่บ้านได้ ซื้อมะไฟบอก ไปฝาก ยาย ฝากแม่
ที่รักทำไมไม่เปิดกล้องล่ะที่รัก มะขาม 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 โอ้ย ไม่ได้ยินเราอีกแล้ว
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถได้นะคะ พักรถพ่วงได้ถ้าอยากจะจอดนะคะ
ป้ายป้าย
ระหว่างทางก็
ป้ายป้าย
เขาปักนะคะ อีก 44 กิโล จะถึงปัก ไปกัน
มันไม่ได้ยินหรอกมันมัวแต่คุยทางนู้น แล้วมันเอาหูออกด้วย ใช่ใช่เราไม่ใช่คนสำคัญไงแต่เราเป็นคนสำคัญ เรา เป็ดไปไหนเป็ด
โอ้ย
เป็ด เป็ดรอ เออ อ๋อใกล้ๆกันแหละเนี่ยพี่ถึงกระบินแล้วเนี่ยอยู่ติดกันนี่แหละ แล้ว เขามากันทำไมเขามาปิดไมค์ปิดหน้าจอกัน
บรรยากาศก็ไปกันเรื่อยๆนะคะ ดู
แล้วก็หลอกให้เราเปิดกล้องปิด
บรรยากาศสวยนะคะสวยงามมากเลย ผ่านเขาผ่านได้เห็นวิวทิวทัศน์นะคะ สวย ไปเลย ก็
คนที่เข้ามาแล้วน่ะ
ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้
แล้วเปิดกล้องน่ะเขามั่นใจตัวเอง
เราก็ เอามาให้ FC นะคะที่อยาก
แต่ไอคนที่เข้ามาแล้วอ่ะไม่เปิดกล้องอ่ะไม่มั่นใจตัวเอง
เห็นนะคะ ลงเขานะคะเห็นคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
เข้าใจไหม
ว่าถ่ายคลิปลงเขาให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ค่ะ อยู่ที่เกียร์8นะคะ ช่างเอี๋ยวก็ลงเรื่อยๆ อยู่ที่เกียร์8ไหลไป บรรยากาศก็ดี อันนี้บรรยากาศลงเขาปักนะคะ ช่วงลงเขาปัก
อย่างน้อยๆก็เปิดให้เห็นถนนก็ยังดี
เราก็เดินทางกันต่อนะคะ FC ไปกัน ส่งของ เดินทางกันเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงที่เราลงเขา
แล้วโลกเราอยู่ไหน
หืม อะไร ไม่รู้ว่าเขาพูดกับใครนะ เขาใส่หูฟังด้วย แล้วเขาก็พูดอยู่นู่น ไม่รู้เขาคุยกับใคร ไปแล้วค่ะ FC ก็นี่ค่ะ ลงเขาปัก บรรยากาศประมาณนี้เลย ไปเจอกันค่ะ คลิปหน้า อู้ บ้าน บ้าน บ้านเคลื่อน นู่นนู่นนู่น
เออ จังซี่ละ จังซี่ละ นี่ละ เฮ็ดดี เฮ็ดดี